อ่าออกไปดูโทรศัพท์ไว้ก่อน แน่ดูดูดูเฮ้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ไปกินขนมดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสนุก สนุก โอ้เอ้ยเอ้ยหิว หิว ไปดู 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 อ้าว หาย หาย เออ ต้องไปดูต้องไปดู เออใครแย่งใครแย่ง
อยากดูด้วยอ่ะพวกนี้
เออ เออ น้องเหมียว เออ อยู่ไหนอะ เอ้ย น้องหมา มันนี่ แกเป็นคนแย่งของฉันหรือเปล่า ใช่นะสิ
ฟิล
เฮ้ย เดี๋ยวไป นี่ เอ้ย เอามานี่ เอามานี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าเอาของโอ้ย หายหมดแล้ว จะกินยังไง โอ้ย โอ้ย ไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรกิน
ไหนไหนหนูไหน
โอ้ขอบคุณเจ้านาย เฮ้ย กิน กิน อืม เฮ้ย แย่งแล้ว เฮ้ย อันแน่ เฮ้ย ไปไปไปออกแย่ง อย่าแย่งฉัน เฮ้ เฮ้จิ๊บเลย เฮ้ยโดนรากไปดิ เฮ้ย อ่า